สวัสดีครับทุกคน ค่ำคืนนี้ คุณกำลังอยู่กับผม ในรายการห้องเล่าหลอนครับ คืนนี้ผมมีเรื่องราวชวนขนหัวลุก จากประสบการณ์จริงของชายคนหนึ่ง ที่อาสาเดินทางไปบูรณะวัดร้างเก่าแก่แห่งหนึ่ง ในจังหวัดบุรีรัมย์ และสิ่งที่เขาได้พบเจอ มันคือประสบการณ์เหนือธรรมชาติที่ฝังลึกอยู่ในความทรงจำ ชนิดที่ว่าเขาไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อน ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับมัน ถ้าหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการเดินทางไปทำบุญ หรือเป็นอาสาสมัครที่ชอบช่วยเหลือวัดวาอารามในถิ่นทุรกันดารห่างไกล ผมอยากให้คุณ ตั้งใจฟังเรื่องนี้ให้จบก่อน ที่คุณจะตัดสินใจก้าวเท้าเข้าไปในสถานที่แห่งนั้น เรื่องมันเริ่มต้นขึ้น เมื่อประมาณห้าปีที่แล้วครับ พี่แมน ช่างไม้ฝีมือดีจากเมืองกรุง ผู้เป็นเจ้าของเรื่องราวสุดหลอนนี้ ในช่วงนั้น มีวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งในอำเภอเล็กๆที่เงียบสงบทางจังหวัดบุรีรัมย์ ได้ส่งเรื่องขอความช่วยเหลือไปยังกลุ่มอาสาบูรณะวัดทั่วประเทศ วัดแห่งนี้ ถูกปล่อยทิ้งร้างมานานกว่า สามสิบ ปี ไร้ซึ่งพระสงฆ์ไร้ซึ่งญาติโยม มีเพียงต้นไม้น้อยใหญ่ที่ปกคลุมไปทั่วอาณาบริเวณ และอุโบสถที่ทรุดโทรมผุพังจนแทบไม่เหลือเค้าโครงเดิม เหลือเพียงตำนานที่เลือนลาง แต่แล้ว ก็มีหลวงตาชราภาพรูปหนึ่งซึ่งเคยจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้เมื่อหลายสิบปีก่อน ท่านมีความตั้งใจอย่างแรงกล้า ที่จะฟื้นฟูวัดให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ก่อนที่สังขารของท่านจะร่วงโรยและดับสิ้นไป ด้วยจิตศรัทธา พี่แมนพร้อมด้วยทีมช่างอีกประมาณเจ็ดชีวิต จึงได้เดินทางไปถึงวัดร้างแห่งนั้น วันแรกของการทำงาน ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะสงบเงียบ ปราศจากสิ่งผิดปกติใดๆ แต่แล้วเมื่อย่างเข้าสู่คืนที่สอง ทุกอย่างก็เริ่มแปลกไปจากเดิม
คืนนี้อย่าออกไปนอกอุโบสถนะโยม นั่นคือคำเตือนจากหลวงตา ที่เอ่ยกับทุกคนก่อนจะแยกย้ายกันไปนอน ด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครืออย่างเห็นได้ชัด ตอนนั้นไม่มีใครเข้าใจความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำพูดนั้นเลยครับ ทุกคนต่างคิดว่าเป็นเพียงความเชื่อเรื่องงมงายของคนแก่เท่านั้น แต่แล้วในคืนนั้นเอง พี่แมนก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะได้ยินเสียงประหลาดบางอย่าง คล้ายกับเสียงตีระฆังดังมาจากทางหน้าวัด ตอนแรกเขาก็นึกว่าเป็นเสียงลม แต่มันไม่ใช่เสียงลมครับ เสียงนั้นมันดังติ้ง ติ้ง อย่างสม่ำเสมอ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า และที่น่าขนลุกยิ่งกว่านั้นคือ มีเสียงคล้ายคนเดินลากผ้าผ่านลานวัด เสียงนั้นมันชัดเจนมากครับ เหมือนเสียงผ้าจีวรที่เปียกชุ่ม ลากคลืดคลาดไปกับพื้นอิฐเก่าๆ ที่ถูกทอดทิ้งมานาน ด้วยความอยากรู้ปนความหวาดผวา พี่แมนค่อยๆย่องไปแอบดูจากหน้าต่าง แล้วเขาก็ได้เห็น เงาร่างคนสูงใหญ่ ศีรษะโล้นเนียนกำลังเดินอย่างช้าๆ ผ่านหน้าลานอุโบสถไป แต่สิ่งที่ทำให้เลือดในกายของพี่แมนเย็นเฉียบ จนขนลุกซู่ไปทั้งตัวคือ เงาร่างนั้นไม่มีเท้าครับ และที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือ มันเดินลอยเหนือพื้นแค่คืบเดียวเท่านั้น เช้าวันต่อมา พี่แมนเล่าเรื่องที่เขาพบเจอในคืนก่อนให้เพื่อนๆฟัง ทุกคนในทีมงานไม่มีใครกล้าพูดอะไรเลยครับ เหมือนบรรยากาศแห่งความกลัวได้แผ่คลุมไปทั่วบริเวณ และสิ่งที่ตามมาคือ ช่างไม้คนหนึ่งในทีมล้มป่วยกระทันหันอย่างไม่ทราบสาเหตุ ทั้งๆที่เมื่อวันก่อนยังแข็งแรงดีอยู่เลย ที่น่าประหลาดใจคือ ปากของเขาเอาแต่พร่ำพูดซ้ำๆว่า ขอโทษ ขอโทษ ไม่รู้ว่าเป็นของท่าน เมื่อหลวงตาได้ยินเช่นนั้น ท่านก็ถามขึ้นว่า โยม เข้าไปขยับพระไม้เก่าในศาลาใช่ไหม ช่างไม้คนนั้นพยักหน้าหงึกหงึกและหลวงตาก็อธิบายว่า พระองค์นั้นสร้างด้วยไม้ศักดิ์สิทธิ์ มีวิญญาณอารักษ์สิงสถิตอยู่ หากไม่บอกกล่าว ท่านจะไม่พอใจ หลังจากวันนั้น ทุกคนในทีมงานก็เริ่มทำพิธีก่อนที่จะขยับข้าวของทุกอย่าง เพื่อขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็น ทีมงานไม่มีใครกล้าพูดเล่นหัว หรือหัวเราะเฮฮาเหมือนวันแรกอีกเลย บรรยากาศของความเคารพปนความหวาดระแวงได้เข้ามาแทนที่
และในทุกๆคืน พวกเขาก็จะได้ยินเสียงเดินวนเวียนอยู่รอบๆอุโบสถเหมือนเดิม บางคนถึงขั้นฝันเห็นพระภิกษุชรา เดินมาปรากฏตัวแล้วกล่าวว่า ขอบใจนะ ที่ช่วยสร้างวัดของเราให้กลับมา เมื่อการบูรณะวัดสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี พี่แมนก็เดินทางกลับกรุงเทพ และหลังจากนั้น เขาก็ไม่เคยไปอาสาบูรณะวัดไหนอีกเลยครับ คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังนี้อาจจะดูเหลือเชื่อสำหรับบางคน แต่มันเกิดขึ้นจริง กับคนที่เล่าให้ผมฟังด้วยแววตาที่ไม่โกหก เขาไม่ได้ต้องการชื่อเสียง ไม่ได้ต้องการอะไรเลยครับ เพียงแค่ต้องการให้คนรู้ว่า ที่ใดก็ตามที่เคยมีการสวดมนต์ มีจิตศรัทธา ที่แห่งนั้นย่อมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เฝ้าอยู่เสมอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม สิ่งเหล่านั้นก็ยังคงอยู่ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวชวนขนลุกจากทั่วทุกมุมเมือง ที่นี่ ห้องเล่าหลอน